สวัสดีครับ วันนี้พบกันเป็นครั้งที่2นะครับ แต่ว่าเป็นการตอบคำถามครั้งแรกนะครับ ผ่านทาง live chat ของเรานะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครที่กำลังออนไลน์อยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ลองพิมพ์ทักทายกันได้นะครับ ขอแนะนำตัวก่อนผมชื่อจาคีนะครับ ก็เป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ ที่เข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้ว แล้วก็ปัจจุบันเป็น ผู้รอดชีวิตจากมะเร็งนะครับ ก็วันนี้จะมา ตอบคำถามที่ได้รับ มาทาง inbox ของเพจมะเร็ง ไดอารี่ของเรานี่เองนะครับ ว่า อะไรบ้างที่ได้รับมาในช่วงของ2สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ มีอะไรที่น่าจะเอามาแบ่งปันกันนะครับ โดยจะขออนุญาตไม่เปิดเผยชื่อของผู้ถามนะครับผมเอาล่ะ ก่อนอื่นมาเล่าถึงที่มาของเพจนี้ก่อนว่ามาได้ยังไงนะครับ ก็ หลายคนก็คงจะสงสัยว่าอยู่ดีๆเพจนี้มันโผล่ขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ เพจนี้เนี่ยแต่ดั้งเดิมเลยผมทำเป็น บล็อกเล็กๆในพันทิปก่อนครับ แล้วก็จากบล็อกนั้นเนี่ย ความตั้งใจแรกก็คือไม่ได้มีอะไรมากนอกจากการเขียนบ่นไปเรื่อยๆนะครับ เขียนเพื่อระบาย สิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างการรักษา จากนั้นก็ มีคนเข้ามาอ่าน แล้วกลายเป็นว่ามันมี ประโยชน์ต่อคนที่เขาเข้ามาอ่าน แล้วเขารู้สึกว่ามันสามารถทำให้เขา ได้ข้อมูลบางส่วนที่เอาไปใช้ในการรักษาของเขาได้ด้วย ก็เลยเป็นที่มาของการที่อัปเดตไปเรื่อยๆในระหว่างที่เรารักษานะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เขียนบล็อกตรงนั้นแล้ว ก็เลยย้ายข้อมูลบางส่วนเนี่ยเอามาเขียนที่เพจนี้แทนนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของเพจนี้นะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ติดตามมา ถึงเพจนี้นะครับ ทั้งๆที่ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้เป็นคนดังอะไรเลยนะครับ แล้วก็ หวังว่าข้อมูลในเพจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ อยู่ในระหว่างการรักษาเป็นผู้ดูแล หรือว่าเป็นคนที่ ต้องการข้อมูลเพื่อไปประกอบ ในการ ดูแลผู้ป่วย หรือแม้แต่คนที่สนใจ โรคมะเร็งก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับเร็วๆนี้ก็มีข่าวออกมาว่า คุณพิมซาซ่าป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็รับการรักษาอยู่ ก็จะเห็นข่าวในภาพข่าวว่าเขาหัวล้านเลยไม่มีผมเลยนะครับ ก็ นั่นก็คือเป็นผลข้างเคียงอันนึงที่เกิดจากการรักษานะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มันเป็นภาพที่ออกไปแล้วทุกคนอาจจะตกใจกลัวว่าเฮ้ยทุกคนที่ให้เคโมมันจะต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่า จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะครับ ก็จะบอกว่ามันเป็นเพียงแค่บางส่วนจริงๆ แล้วก็ไม่อยากให้ติดภาพนั้นไป แต่ว่า ส่วนใหญ่ภาพที่ออกไปมันก็มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็มาที่คำถามของคนแรกเลยนะครับมีคำถามเข้ามาว่า คนไข้เนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ที่ระยะที่2มีโอกาสจะหายไหม โดย เนี่ยเพิ่งจะผ่าตัดเสร็จเมื่อสักพักนี้เองแล้วก็ตัดลำไส้ทิ้งไปประมาณ2ไม้บรรทัด แล้วการให้คีโมเนี่ยเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับอย่างแรกคือจะบอกว่าการรักษามะเร็งเนี่ย จะหายหรือไม่หายเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอคนเดียวหรือคนไข้เท่านั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับหลากหลายมากแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่เราจะได้ยินบ่อยๆก็คือ เรื่องของระยะของโรคนะครับอย่างเช่นเราบอกระยะที่0 1 2 3 4เนี่ย ก็เท่าที่เราคนทั่วไปอย่างเราเข้าใจก็คือว่า ระยะยิ่งต้น ต้นเนี่ย0 1 2อะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะหายมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือมะเร็งเนี่ย เป็นได้ก็หายได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ทุกคนหายได้นะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องของการรักษาด้วยเคโมเนี่ยเป็นอันตรายหรือเปล่าคือแน่นอน การรักษาด้วยเคโมเนี่ยก็คือ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเคโมคืออะไรเคโมก็คือ การที่เราเอา สารเคมี ที่เป็นยาแรงๆอย่างหนึ่งเนี่ยฉีดเข้าไปหรือกินเข้าไปนะครับเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายเราอยู่ดีๆปกติ มันก็สมดุลของมันดีอยู่การที่เราฉีดสารเคมีเข้าไปมันก็ทำให้ร่างกายเราเสียสมดุลเพราะฉะนั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้สึกสบายเหมือนเดิมครับแต่ถามว่ามันอันตรายไหม มันก็ต้องปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วเขาถึง ตัดสินใจในการนำออกสู่ตลาดเพื่อให้พวกเราซึ่งเป็นคนทั่วไปใช้กัน จะพูดถึงการผลิตยาก็คือจริงๆแล้วกว่าที่ยามันจะมาถึงเราเนี่ยเขาต้องผ่านการทดลองมา บางทีก็นานมากเป็น10 ปีอะครับกว่าที่เขาจะเอามาใช้จริงในคนหรือกว่าที่จะมาถึงเราเนี่ยซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากให้ บางทีก็สบายใจได้นะครับว่า เรื่องของยาเคมีบำบัดเนี่ยจริงๆเขาก็ต้องผ่านการ ทดลองมาแล้วแหละไม่ได้ว่า มาถึงที่เราคนแรกแน่นอนยังไงก็ต้องมีคนที่ ต้องอยู่ในโครงการทดลองหรืออะไรก็ว่าไปซึ่ง มันต้องปลอดภัยมาในระดับหนึ่งนะครับผม สำหรับคำถามถัดไปที่มีคนถามมาก็คือว่า คือมักจะได้รับคำถามว่า เราควรจะรักษายังไงดี จะผ่าตัดดีไหมให้เคมีบำบัดดีไหม หรือฉายแสงดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วอยากจะบอกว่า ตัวเราเองซึ่งเป็นผู้ป่วยหรือแม้กระทั่งเป็นญาติผู้ป่วยเนี่ย บางครั้งเราก็ไม่ได้เป็นคนเลือกซะทีเดียวนะครับ คืออยากจะบอกว่าการรักษามะเร็งเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้เหมือนเป็นหวัดที่เราเดินไปร้านขายยาซื้อยามาแล้วก็กินแล้วก็จบนะครับบางครั้งมันต้อง มีหลายอย่างประกอบกันแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนไข้ถ้ารู้ได้ก็ดีเพราะว่าคนไข้จะได้มีโอกาสที่จะร่วมมือกับแพทย์ได้มากขึ้น หรือ ถ้าเขาไม่รู้ ก็อาจจะต้อง พยายามที่จะให้เขาเข้าใจให้ได้ว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันทรมานเพื่ออะไรนะครับ แต่ที่สำคัญคือวิธีการรักษาเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่ที่เข้าใจเนี่ยก็คือ3อย่างนะครับคือการผ่าตัด ให้เคมีบำบัดนะครับแล้วก็ฉายรังสีนะครับซึ่งถ้าถามจริงๆคนทั่วไปที่เวลามาถาม ความเข้าใจมักจะสับสนในเรื่องของการให้เคมีบำบัดกับการฉายแสงเนี่ยว่าเป็นอันเดียวกันจริงๆแล้ว มันคนละอย่างกันเลยครับมันเป็นคนละเรื่องเลยแต่ว่า คนที่ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับโรคมะเร็งเลยเขาก็มักจะเอามาเรียกปนกันหรือ พูดง่ายๆก็คือมั่วนั่นแหละเอามาสลับไปมาไปหมดเลย แล้วก็ จริงๆแล้วเราเองไม่ใช่เป็นคนเลือกซะทีเดียวเราจะต้อง วางแผนร่วมกับคุณหมอนะครับวางแผนยังไงก็คือ มันก็จะต้องดูทั้งเรื่องของตัวผู้ป่วยเองดูเรื่องงบประมาณดูเรื่องของ ค่าใช้จ่ายซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรากับคุณหมอเนี่ยจะต้องให้ความร่วมมือกันแล้วก็มาพิจารณากันว่า อวัยวะที่เขาเป็นเป็นยังไง แล้ว ถ้าเป็นแล้วเนี่ยการรักษาควรจะวางแผนยังไงจะใช้วิธีไหนบ้าง จะใช้เรื่องของผ่าตัดไหมหรือ ถ้าผ่าแล้วมันหมดหรือเปล่าอาจจะต้องให้เคมีบำบัดร่วมด้วยไหมหรืออวัยวะที่เป็นตรงนั้นเนี่ยจะต้องมีการฉายรังสีด้วยหรือเปล่าซึ่งทั้งหมดเนี่ย ผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยก็ต้องคุยกับคุณหมอแล้วก็วางแผนร่วมกันบางครั้งเนี่ย ผมเองไม่สามารถให้คำตอบได้ทาง inbox หรอกว่าควรทำยังไงนะครับสำคัญที่สุดก็คือว่าคุณจะต้องปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ส่วนอีกคำถามหนึ่งก็คือว่า หลังผ่าตัดเนี่ย ช่วยแนะนำให้หน่อยว่าจะดูแล หลังผ่าตัดยังไงนะครับจริงๆแล้วการผ่าตัดโรคมะเร็งก็ น่าจะคล้ายๆกับการผ่าตัด โรคอื่นๆก็คือ แน่ๆเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ย ถ้าเป็นอวัยวะตรงช่องท้องอย่างยกกรณีผมละกันก็คือ ต้องรอให้แผลเขาหายสนิทก่อนแล้วก็ หลังจากที่แผลหายสนิทเนี่ยจริงๆแล้วแผลภายนอกเนี่ยประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มันก็ดูปิดสนิทแล้วครับแต่ว่า ด้านในเนี่ยมันจะยังสมานไม่เต็มที่เพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังไม่ให้แผลเนี่ยมันกระทบกระเทือนมากนะก็ต้องดูแลเรื่องของแผลนะครับ ไม่ยกของหนักไม่อะไรก็ว่าไปแต่ว่าเรื่องของอาหารการกินการดูแลเนี่ย ผมก็มีเขียนบทความไว้ในส่วนหนึ่งว่า ในเรื่องของอาหารการกินเนี่ย ในช่วงของการรักษาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะดูแลเรื่องการกินให้ ร่างกายเราแข็งแรงไว้ก่อนนะครับครบ5หมู่ พร้อมที่จะสู้กับเคโมหรือการฉายแสง ในครั้งต่อครั้งไปนะครับไม่ใช่ว่า เราจะไปฉายแสงเราจะไปให้เคโมแล้วแต่ร่างกายเรายังอ่อนแอไม่ไหวอย่างนี้มันก็จะทำให้การรักษาไม่ราบรื่นนะครับ ส่วนหลังจากที่เรา รักษาจนจบสิ้นกระบวนการแล้วเนี่ย คุณจะรักษาตัวต่อด้วยวิธีการอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นจะเลือกทานมังสวิรัติตลอดชีพหรือว่าจะทานเป็นชีวจิตหรือว่าจะทานไม่ทานนั่นไม่ทานนี่อันนี้คือแล้วแต่ละครับคืออยู่ที่ว่าความพอใจแต่ละคนแล้วล่ะว่า จะมีความสุขกับการดูแลตัวเองแบบไหนนะครับเพราะว่า หลังจากนั้นเนี่ยถ้าโรคมัน สงบแล้วเราควบคุมมันอยู่แล้วเข้าใจว่า น่าจะอยู่ที่เป็นการดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้มันกลับมาอีกนะครับผม สวัสดีนะครับคุณนุจรีนะครับที่ทักทายเข้ามานะครับ แล้วก็มีประเด็นอีกเรื่องนึงที่มีคุณหมอฝาก อธิบายมานะครับก็คือเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งนะครับคือจริงๆแล้ว เท่าที่เราทราบกันก็คือเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งเนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าการตรวจค่า CEA เนี่ยก็เป็นการตรวจค่ามะเร็งเบื้องต้นนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็มีเหมือนกันที่การตรวจค่า CEA ทำให้ผู้ป่วยเข้าใจผิดว่า พอค่านี้สูงขึ้น เราน่าจะเป็นมะเร็งแน่ๆเลยซึ่งหลายครั้งผมก็เจอคำถามนี้เหมือนกันนะครับ คำถามเหล่านี้มันก็คือ ความเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า เราบอกว่า CEA สูงจะต้องเป็นมะเร็งไหมอันนี้ก็ ไม่แน่เสมอไปนะครับอันนี้คือข้อมูลที่คุณหมอแนะนำมาว่า สำหรับค่า CEA เนี่ยจริงๆแล้วเท่าที่ผมเข้าใจก็คือคุณหมอสอนว่า มันเอาไว้สำหรับติดตามผลสำหรับคนป่วยอย่างผมอย่างเงี้ยที่เคยเป็นมะเร็งอะครับว่า สมัยก่อนเราเคยเป็นค่ามะเร็งมันประมาณนี้นะถ้ามันไม่กระโดดพุ่งขึ้นไปจนผิดสังเกตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาไว้ follow up ได้แต่การที่ค่ามันสูงเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องไปพารานอยหรือนอยประสาทกินว่าเฮ้ยฉัน เป็นมะเร็งแน่เลยแล้วก็ เครียดไปโดยใช้เหตุนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าการตรวจค่า CEA เนี่ย ถ้าสมมุติค่ามันสูงขึ้นมาอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งเครียดจนเกินไปนะครับก็ มันยังจำเป็นต้องตรวจอะไรอื่นๆอีกหลายอย่างเพราะฉะนั้น จริงๆแล้ว การตรวจค่า CEA โดยไม่จำเป็นเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าบางครั้งมันก็เป็นการ ตรวจที่อาจจะทำให้เราสิ้นเปลืองหลายๆอย่างตามมาโดยใช้เหตุเหมือนกันดังนั้นก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องฝากไว้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เอาเป็นว่า ถ้าถามผมโดยสรุปก็คือ ถ้าวันหนึ่งเกิดตรวจเจอค่ามันสูงกว่าปกติก็อย่าเพิ่ง ตกใจไปละกันเอาเป็นว่าอย่าแพนิคอย่าลนลานนะครับค่อยๆคิดค่อยๆตั้งสติก่อนนะครับ เอาละครับต่อจากนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วคำถามที่ได้มาก็หมดแล้วนะครับก็วันนี้คงจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็อยากจะฝากว่าสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ในเพจของเราท่านที่กดไลค์ไปแล้วนี่ ที่หน้าเพจนะครับก็ลองกดถ้าอยากจะติดตามทุกโพสต์ก็จะมีปุ่ม ที่ปุ่มที่เรากดไลค์ไว้ครับมันจะมีให้เลือกว่า see first หรือว่าเห็นก่อนเพจอื่นอย่างเงี้ยครับก็สามารถติ๊กถูกได้นะครับเผื่อว่า เวลามีโพสต์อะไรใหม่ๆก็จะได้เห็น ไม่พลาดโพสต์สำคัญสำคัญของเพจนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะ ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไม่รู้ว่า คลิปแรกเป็นยังไงบ้างยังไงรบกวนฝาก feedback ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในโอกาสหน้าพบกันถ้ามีคำถามแบบนี้ก็จะรวบรวมมาตอบ อีกสัก2 อาทิตย์ข้างหน้าแล้วกันแล้วยังไงพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ